ป๊าดสวัสดีครับพู้นน่ะป๊าดมาแล้วมาแล้ว คุณย่ามาแล้วพ่อแม่นไปวัดเนาะพ่อแม่นไปวัดเนาะ
ไปหน้าไปหน้า
ตื่นตั้งแต่ตีสามเนาะ
โอ้
สวัสดีจ้
สวยสิแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
า
จ้า
ทุกคนครับผม
สวัสดีจ้า
จากอีหยังแน่บุนี่สารพัดแนวของ
ม
อีหยังเขาเอิ้นปูปลานะ
ี
ปูปลาห้าน้ำ
ปูมาบ่ทันได้ฮอด
ตั้งนี่ก็ได้ไม่รู้นี่
โอ้พู้นน่ะ เอาไปหลวงพ่อได้น้อนี่
หลวงพ่อการ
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 ห่าแดกดาก
อันนี้อัน
โอ้
การกับหลวงพ่อ
ป้า
พ่อ
การนี่ล่ะ
อย่าว่าหลวงพ่อแต่เอิ้นหลวงปู่โลด
หลวงพ่อการป้าได้อิหยังมาคักแน่เนี่ย
นี่อ่ะปิ้งกบเพิ่นว่าเพาะอยากปิ้งกบก็เลยเฮ็ดมานำเด้นี่กบบ้านเฮาเด้นี่
ผู้ใด โอ้ยอัน
อืม
เพราะว่าเพิ่นปิ้งมาแล้ว
ยายาวันใหม่แล้วเฮ็ดมาให้เรียบ
ตา
เขาปิ้งมาแล้วแรงดี
จ้านั่นแล้วเฮ็ดมา
ยาเราเฮ็ดมาอย่างดี
ว่า บ่ตำมาพร้อมบ่บักทั่ว
บักทั่วบ่มีบักทั่ว
บักทั่วบักทั่วไปตำเลยพุ่นบักทั่ว
จ้าจ้าบ่เป็นหยัง
เออบักถั่วตำอยู่นี่จั่งแซ่บตำมามันบ่แซ่บ
กับข้าวข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า
เบนระวัง
อืมนี่แหละ
นะปิ้ง
จังว่า
รอกหนังอย่างดี
อันนี้ปิ้งแล้วบ่นี่
เออ จ้าปิ้งแล้ว
ปิ้งแล้วเหลืองแล้ว
อุ่นอีกพอดี
อุ่นอุ่นเอาก็ได้
เอออุ่นเอา
อุ่นอุ่นเอาอุ่นใส่นั่นได้อยู่อุ่น
เพราะว่ามัน
อืม
ใส่เวฟได้อยู่
มันเอาโกบนยกขาขึ้น
ตื่นตั้งแต่ตีสามแหม่โอ้สัวสิแล้ว
ป๊าด ไผไผอั่น ผู้
ตำกุ้งมาเหมือนตำกุ้ง
ผู้ใดทักไปบอกว่าผมอยากกินปิ้งกบ
ตำไหม
วันใหม่
โอ้ ผมบอกว่าอยากกินปิ้งกบเด้วันใหม่บัดนี้
ย่า กันที่แรกอ่านเอ๊ะเป็นปนหรือเป็นอย่างว่าอ่านบ่
เอาหันหน้ามาพี่มาเข้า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 มาพ่อเข้ามาพ่อ
ย่าทำ ทำทำปนไว้ให้พ่อ
มามามา
มาย่าย่ามาย่า
กินเพิ่นว่า
ภาพภาพ
ย่า
นะ
เอาภาพลงปกหน่อย มามาตะวันมา
โอ
อ้าว
มาอายืนมา
้ยของอยู่ของกินเนาะของอยู่ของกินมาโพดแท้อืม
ยกโป้ยกโป้เข้ามาพี่เข้ามาพี่
มามาลุงมา
อืม
อืมเอา
เอายกโป้ยกโป้
นี่กุ้งได้อนี่กุ้ง
บ้านล่ะ
สิได้มาเรื่อยอยู่ดอกบัดนี้
จ้าโอ้ยดีใจหลายอืม
เอาหนึ่งสอง
กุ้งกุ้ง
มา
เออนะเออสุดยอดเลยเอา
โดยเฉพาะเลยอืม
จ้า
ขอบคุณมาก
พี่น้องมายามก็ดีใจแล้ว
จ้า ขอบคุณค่ะอืม
คนลวกพักก็ได้
โดนเติบได้บัดนี้
ผักกะลวกอีหยังเฮ็ดอันอันอันหนึง
นาน
อุ้ยปนปน
ปุ่นน่ะปุ่น
อันหนึงปน
ปน
ปุ่นน่ะปุ่นอืม
แมงดาเด้อจ้า อันหนึงปนธรรมดาจ้า
พุ่นน่ะ
แมงดาลงเหรอติ
จ้า นี่แมงดานี่นี่นี่
พวกเจ้าผู้ใดได้
ได้แต่คอยบอกเคยบ่ท่าน
แมงดาที่แดงนี่
บ่ค่อยลง
ใดไป
เกิ้
ดอกว่ามัน
ไต่ดอก
งไอ้เกิ้งได้
โดนโดนโดนที่
จ้าไอ้เกิ้งมันได้
ผู้เขาหากินประจำเขาจังได้
เออแมนอยู่
พอดีก็เลย
เราต้อง
คนเขาลง
ว่า
ไปหาเก็บผักกระโดน
ทง
เอามาสนอก
คนก็นอนอยู่ทงคนเขาอยู่ท
ก็เลยเฮ็ดสองอย่างอันห
ครับเรา
งไป
นึงปนธรรมดาอันหนึงปนแมงดา
เห็นดีดิอันนี้คุณย่า
นี่คุณย่า
คุณย่าน้องวันใหม่
จ้าจ้าสวัสดีจ้าอืม
อันนี้ย่าย่า
บ่ทันเห็น บ่ทัน
อันนี้ก็ย่าลูกพี่ลูกน้องกัน
บ่ทันเห็นแต่พอ
นี่พอเพิ่นนั่นอยู่เพิ่นกำลังสิเอาเฟียงป้าสิเอาเฟียงมาให้
อ๋
ให้เพิ่น
พี่
เอาเพียง
เอาเพียง
อ
ให้งัว
สาวเอาฟางมาลงให้ก็เลย
ให้งัว เอา นาจีให้มันมาก่อนเนาะ
เออ
ก็เลยบอกว่า
มันแบบ
โอ้ยอยู่ฮอดแลงอยู่
จ้าเดี๋ยวให้เพิ่
อยู่ฮอดแลงอยู่
เดี๋ยวจัง
นมาหาอยู่เพิ่นก็เว้าอยู่เดี๋ยวเพิ่นสิมาอยู่จ้า
พ่ออยู่พุ่น
อืมอืมอยู่ฮอดแลงอยู่
กำลังหนึ่งอยู่มันว่าให้เอาเฟี้ยงให้งัวก่อน
เอาเฟียงลงก่อน
จะไหนจังโทรหา
บ่ไปง่ายดอกเดี๋ยวอั่น
บัดนี้ไปตำบักทั่วติป้าให้จังไหน
ตำบักทั่วหรือตำบักทั่วตากำลังย่างกบอีก
จ้าจ้าจ้า โอ้
โอ้เป็นหยังย่าง
ย
นี่เอาไปอุ่นน้ำ
ไว้แต่ต้มก็ได้
อันอันนี้เอาไปอุ่นแล้วติเออเอาไปอุ่นก่อน
กันนี่เอาไปอุ่นนี่ นี่เอาไปอุ่นใส่กันนั่น
ให้มัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิกินใส่เตาเวฟข้าวเดียว
ร้อนๆเนาะ ติเออเออเออแม่น
อืม
เอ้า อันนั้น เอา อันนี้เอาไว้ อันนี้เอาไว้ อันกินอันนั้น
เออ
ฮะ
ก็ได้ อัน
วันนี้
ยามเที่ยงก็ได้เนาะ
เอาไว้เอาไว้
บ่อัน
บ่เป็นหยังเอาไปกินบ้าน
อันนี้สิเอาไปกิน
บัดนี้
อันนี้สิเอาไปกินอยู่วง
เอาบัดนี้กุ้งเดอันสิสิเฮ็ดจังใดสิลวกหรือสิตำแบบใด
ตำสดสดๆบ่กินเป็นบ่ตำสดอ่ะ
ว่าสิได้อันกุ้งสด
มันมีป่นแล้วแหมแม่
เออ นั่นเห็นบ่
มันมีป่นแล้ว
ลวกค่ะลวกแก้วตำสมก็ได้ยามเว้นน้ำเที่ยงอ่ะ
แม่น
ไว้ใส่ถังไว้ไป
ลวกกินตำบักหุ่ง
ใส่ถังไว้ไป
ทางป้าดีเนาะ
ถังไว้
ใส่ตู้เย็นไว้
อันอันอันนี้
ผู้ใดได้มา
อันเอามาแต่บ้าน
ซื้อเพิ่น
อื
พุ่นล่ะซื้อเพิ่นจ้ะ
ม
ยาวันใหม่นี่แหละมีแต่ของยาวันใหม่อะมาเบิดสุแนว
ย่า ย่าก็ผู้น้อยน้อยหลานล่ะผู้บักใหญ่
ให้เพิ่นมาซอย
สแต็กว่าซั้นหลานก็ดาย ช่วงนี้จ่อยลงตั่วย่า ช่วงนี้จ่อยลง
วันใหม่นะ
มันเจ็บท้องมันกินได้บ่หลาย
จะ
มันเจ็บท้องมันกินได้บ่หลาย
ลองไปนี่เด้อลองพาไปโรงพยาบาลที่ว่านี่ล่ะ
เอาต้นนี่นะ
เออเออเออตาไปไปไปฉีดยาปั๊บกลับขึ้นมาหอบเครื่องทางหายเลย
อืม
โอ้นายผักโอ้นี่บักทัวเพิ่นนะ
เป็นตาไปแท้ แต่ว่าข้อยบ่ไอแล้วเดะ
เศร้าไอแล้ว
เซาไอแล้ว
ฮะ
<laughs>
บอกปุ๊บก็ไอปั๊บเลย
นายพวงมณีคือบ่เห็นพวงมณี
พวงมณีไม่สบาย
อยู่ไหนบ่มา โอ้เนาะ
น้าบ่กินเด้
โอ๊ย แนวนี้ล่ะมันจะแซ่บ แนวนี้ล่ะแซ่บ
ว้าย บ่
บ่ลอกหนังนี่แหละแซ่บ
อืม แต่บ่เคยกินนะจังซี่
บ่
บ่ว่าติ
ต้มบ่ลอกหนังก็แซ่บเดะ ผมมักมัก ต้มเปื่อยเปื่อยจั่งแซ่บ
แม่บ่ยังบ่ฮู้จะกินนะ
เฮ็ดคือเขาเอิ้นหยังยำน่ะนะ
แต่เขียดอีหมอยังหลอกหนังจนว่า
โอ๊ย ข้อยบ่กินกบลอกหนังจักเทื่อ
นี่นะ
เออ
โอ้ก็ว่าอยู่เอ๊ะคันบ่ลอกอะมันสิจังใดล่ะเฮาลอกเป็นหยัง
บ่ลอกน่ะแฮ่งแซ่บ
บ่ว่าจังไดขันขันกบ
นี่นะ โอ้
เมื่อนั้นต้มกับบ่รอ
ยเนาะ
บ่ลอก
เมื่อนั้นต้มกับบ่
มื้อนี้มื้อนี้สิให้ตาอ๊อดมาแก้มือ
เออ
ก็ย้าน
ขัน
ต้มต้มไว้ให้เปื่อยๆ
เพิ่นจังใดจังหนึ่งก็เลยว่าเฮาลอกเป็นหยังแต่ดอกนี่
ผมก็บ่กิน ขันกบลองหนังผมก็บ่กิน
โอ้ นี่นะ
เนาะ
บ่ที่
โอ้ สายเดียวกันล่ะเราพ้อ
ที่เขาขายอยู่ตลาดผมบ่กินเลย
โอ้เนาะข่อยก็ย้านมัน
นี่แต่มันเป็นผู้ๆนี่เห็นว่าผมเฮ็ดถูก
มันจังใดล่ะข่อยก็เลยลอก
เออ
ต้องแล้วเนี่ย
มาเนาะ
แม่นถูกต้องเลย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปิ้งอันนี้มันแซ่บกว่าเดะ
เออ
เว้าอยู่ว่าลอกคือบ่ลอกดีว่ะ
แต่ว่าก็กินคือเก่านั่นล่ะคันมีบ่มีแท้ก็กินบ่แม่นบ่ได้จะ
กินกินหมด
จ้าจ้าบ่เป็นหยังจ้า
น้อยใจว่าบ่กิน
กินคือเก่า
อืมแต่กินคือเก่าแต่ว่าอยากกินแบบนี้ก่อนเนาะ
มันมันกบบ้านเฮาเด้กบทุ่งนา
แหน่ กินอันร้อนร้อนนี่ก่อน
จ้ากบทุ่งนานั่นน่ะที่เอามาน่ะ
คุณย่านะครับผม คุณย่ามาหาตลอดเลย คิดฮอดหลานบ่
จ้า คิดฮอดคิดฮอดจักสิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ
เออ เออ เออ
เขาเขาสิมาอยู่จักมื้อบุนี่บ่ทันรู้ว่าหาหมอ
อ้าว มื้ออื่นก็มีงาน
ก็นั่นแหล้ว
หลังจาก หลังจากมื้อ มื้อต่อไปพู้นล่ะ โอ๊ย มัน
ก็
มันเซามันก็ไปคือเก่าหั้นล่ะ
จ้าจั่งว่าอยากพามันไปหาหมอก่อนมันบ่ไกลดอกนี่อยู่อยู่บ้านพระครู
อืม อืม
ที่ลุงเพิ่นว่าเพิ่นไปหาแล้วมันเซาน่ะ
อืม ให้มันพักก่อนเนาะ หรือจั่งใดอะไรยังไงก็จั่งว่ากัน
จ้าพักก่อน ก็ก็แล้วแต่เพิ่นนะเพิ่นสิว่าจั่งใดนะถ้าเบิ่งก็คิดนำเพิ่นก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแนวเพิ่นไปจั่งซั้นแล้วเนาะย่าก็สู้อยู่ผู้เดียวแหล้วลูกก็ไปมาไปมานะเพราะเพิ่นนั่นน่ะ
อืม อืม เออ เออ เลาชื่อหยังเกาะ พ่อมันใหม่
ชื่อหนึ่ง
บ่ คนนี้ จักปี
ชื่อ เพิ่นเกิดพ.ศ. 35 3 33หรือ 34วะ
ป๊าด อายุจักปีหือ35
พอพศสามหาเท่าใดคือป่าสามสี่คือสาม
สามห้า เกิดสามหาดิ
สามสามคือสาม
สามสามถ้าเกิดสา
ยี่สาม
เออสามสามจ้า
มหานั่น สามสามสิบสาม
สามสิบสามปีบ่
จ้าสามสิบ
ปี
อ๋อ
สามจ้านั่นแหละเออก็เลย
เอา วันนี้ใครอยาก ใครอยากเห็นพ่อวันใหม่เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเพิ่นเว้าอยู่เดี๋ยวหนึ่งสิไปเพิ่นว่าสิเดี๋ยวเอาเฟียง
อืม บ่ เออ
ซ้ำผมพอดี
ลงก่อน
ซ้ำปันซ้ำเบ่งพอดี
ทำเบียนก็เป็นลูกได้ล่ะลูก
ซ้ำผมพอดี
เป็นลูก
เป็นลูกอืม
เป็นลูกพอดี
อืม
ก็เป็นลูกกันล่ะเพิ่นมาหาที่แรกเพิ่นก็นับเรา
อืม
อันนี้อันนี้เป็นลูก
เป็นลูกล่ะ
เออ
ได้ได้สองไร่แต่ว่าบ่ทันบ่ทันได้บ่ทันรู้อยู่เดะว่า
อัน
สองไร่แหม
ฮอดพวงมณีว่าแม่นเพิ่นสิมานำเนาะ
เออ
เลาไข้
แล้วไข่แล้วไข่
ว่าพวงมณีสิมานำก็เลย
อืม
โอ้ดีใจมาเห็นสนอกมาเห็นบ้านเห็นช่อง
เอาไป
เดี๋ยวก็มาอีก
แล้ว
มาจะได้กันละเนี่ยมาจะได้วัน
เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีก
แม่กินกับพ่อต้นเด้บ่แม่นบ่ได้มาเดี๋ยววันนี้จังไหนเพราะว่า
นั้น
เพิ่นว่าสิมา
เพิ่น
ซุมนั้นจอดนอนอยู่
อยู่เด้ล่ะเพิ่นว่าสิ
เพิ่น
นอนอยู่ไส
มานำอยู่
ว่าสิมาบ่ายๆพู้นล่ะฮอด
เออเออเออดีแล้ว
เอา
เพิ่
เนาะจ้า
เอาบ่ายๆพู้นล่ะ
นนอนหลับ
จ้าจ้า
เพิ่นจอดนอนอยู่
เพื่อน
พวงมานี่น้ำเด้อ
แมวกบผม
ฝากกินเบิ่งวันนี้
ร้าน
เบิ่งแต่พวงมานี้ติ
ใหญ่ร้านโอ้ยเนาะ
เออ
อืมยังว่า
ได้ละตน
เออ เลาคนมักม่วนตั่วพวกมื้อนี้
ก็หยอกกันวันไปกันเฮาเห็นจังซั่นเฮาก็ดีใจเด้เนาะ
เรามามวนตัวตัวนี้
แม่นมีแต่คนรักหมดตั่ว
ยังว่าเออนั่นแหละดีแล้วเห็นเพิ่นฮักจังซั่นเดี๋ยวเอาประกอบก่อนตามใส่ประกอบบ่พอ
แม่นตำใส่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 
เอาประกอบเอาบักนาวมานำเด้
อุ๊ย หนาว กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องจักหน่อย
เอาประกอบมานำเอาบักนาวมา
ไปน้อยกินพร้อมกันนี่ละ
แม่น
นำ
คุณย่าเลาป่นกบ คุณย่าป่นกบมา
เอาหอดเอาหอดผู้ลงมาน้ำพร้อมมา
คือได้เอาชูรสมานำย่า
รักว่า
จักผู้ใดจัด เขาจัดใส่ให้มันหลายคนเด้อยู่หันสามสี่คนเขามาซอย
เราก็คิดว่าอยู่สวนอยู่นั่นบ่มีของสุรสมา
ไอ้คนเคย
อากาศดีหลาย
บ่เป็นหยังดอก
มาน่ะมื้อนี้เขาไปแกะขี้ยาง
ดี
เออ
พอดีไอ้วิแฟนเขาสิกลับเขาก็เลยเซ็นตา
อากาศดีกว่าอยู่กรุงเทพหลายพี่น้องบ้านเรา
เขาใส่มาให้น้ำกันเลย
อืม
อันนี้ป้าว่าเอาเครื่องมาต้มปลายำเว้น
เออเออ
ต้มต้มปลาบานเฮานะใส่ขมิ้นนะ
แม่น
หลังจากนั้นอ่าหลัง
แม่นแม่น
นั่นแหละ
จากนั้นเดี๋ยวไปแม่มิวพอมิวมาแล้วก็มีพ่อครัวได้สบาย
แล้วจากนี้ไปกาฬสินธุ์ไกลบ่
เออนั่นแหละ กาฬสินธุ์
ไกลเติบอยู่เนาะกาฬสินธุ์
อ่าจากนี่ไปจากนี่ไปถึงโดมเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบหกสิบหก
ตำบัก
อ๋อประมาณสองร้อย
กิโลจากกาฬสินธุ์ไปกัน
เที่ยงเที่ยงก็ฮอด
อืม เรามาจากกาฬสินธุ์หมดบอก
แม่น เลาไปไหว้พระอยู่
อ๋อ
อืม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม
ตาบ่ต้องหนึ่งเขาเนาะหนึ่งเที่ยงเนาะ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
อ๋อหนึ่งแล้วตามเลยตามเลย
อันตำตัวแล้วก็กินเลยไปเรื่อยเลยตำตัวกับพ่อเรียนว่าอ่าพ่อพ่อตำเครื่องเราร้อยอยู่เอาครบหนึ่งร้อยครบทุกกัน
สวัสดีครับ แม่จะกินบ่กบ
บ่จ้า
ฮะ บ่กินบ่
คันป่นคันป่นแหลกๆกินอยู่
โอ้
คันเห็นโคโลเคเลนี่บ่กิน
โอ้ข้อยแฮ่งมักขาโต๊ยมัน อ่า เจอกันใหม่ครับ
เพิ่นกันหวานปากเพิ่นแล้วนั่น
พี่น้องครับสวัสดีครับ
กับพ่อได้ว่าเด้.